กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมนายสุเทพ อู่อ้น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล สัดส่วนปีกแรงงาน วันนี้ผมจะมาพูดถึงแผนการช่วยเหลือ เยียวยาชดเชยให้กับพี่น้องประชาชน และผู้ประกอบการ ที่ระบุไว้ในพรก.ให้อำนาจกระทรวงกู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาทเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมฉบับนี้ ท่านประธานครับ วิกฤตโควิดในครั้งนี้ ได้สร้างผลกระทบกับพี่น้องประชาชนอย่างทั่วหน้า ไม่เลือกปฏิบัติ แต่ด้วยเหตุใดความช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาล ถึงได้เลือกปฏิบัติ ราช้า เหมือนฝนตกไม่ทั่วฟ้า หนำซ้ำ ตก ไม่ตามฤดูกาล ประชาชนได้รับความเดือดร้อน โดยตรงจากการปิด สถานประกอบการ ต่างๆของภาครัฐ วิกฤตครั้งนี้ ผมไม่ทราบว่าใครจะเป็นผู้ชนะ แต่ที่แน่ๆครับต้นทุนของชัยชนะประชาชนหาเช้ากินค่ำอย่างพวกผมเป็นผู้จ่าย ประชาชนถูกน็อกไปเรียบร้อยแล้วครับในครั้งนี้ แรงงานมีอยู่ด้วยกันนะครับสามกลุ่ม ก็คือแรงงานนอกระบบ แรงงานอิสระ สองแรงงานภาคเกษตร สาม แรงงานในระบบคือแรงงานที่ทำอยู่ในสถานประกอบการในโรงงานในห้างร้านต่างๆผมในฐานะตัวแทนสัดส่วนปีกแรงงาน เป็นตัวแทนพี่น้องแรงงานสามสิบเจ็ดล้านคน รู้ปัญหาดีที่สุด เพราะเป็นกรรมกรเป็นแรงงานเป็นชนชั้นกรรมอาชีพ เพื่อจะมาเป็นตัวแทนในการพูด เพื่อให้การกู้เงินเยียวยาในสัดส่วนที่เหลือ ที่รัฐบาลจะกู้อยู่นี้ไม่ซ้ำเติมการเยียวยา เราไม่ทิ้งกัน ส่วนความเดือดร้อน ของพี่น้องแรงงานในเราเป็นพี่น้องผู้ใช้แรงงานวันที่หนึ่งพฤษภาลงไปที่หน้ากระทรวงการคลัง เห็นความลำบากที่แท้จริงของพี่น้อง รู้สึกเจ็บปวดมากครับกับการดำเนินการการดูแลในครั้งนี้ ต้องให้เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก่อนเลยครับรัฐบาลถึงจะเยียวยา เหมือนกับการทำบุญให้ทาน นี่หรือเรียกว่าการดูแลจากรัฐบาล พอต่อมาเห็นพี่น้องประชาชนเดือดร้อนมากๆมีการอุทธรณ์เยอะๆก็เพิ่มจำนวนคนไปพิสูจน์สิทธิ์ สองหมื่นสามพัน คนไล่เช็ค ไล่ตรวจสอบประชาชนมีความวุ่นวายผมลงไปพื้นที่นัดกันตกดุนหยุดนี้สุดท้ายกว่าจะได้เจอกันเกิดความวุ่นวายอย่างยิ่ง ทำไมล่ะครับ ถึงไม่เลือกปฏิบัติช่วยเหลือ แบบทั่วหน้าตั้งแต่แรก ทำให้ไม่ต้องพิสูจน์กันให้วุ่นวายอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ ส่วนที่สอง ผมจะขอคุยในเรื่องของแรงงานในระบบประกันสังคมที่ผมย้ำนักย้ำหนาว่าไม่ได้รับการเยียวยาเลยสักบาทเดียว สำหรับเงินกู้หนึ่งล้านล้านที่จะนำมาใช้ ก็คือกลุ่มที่ผมเรียนไปแล้วก็คือแรงงานนอกระบบที่มีการจ่ายไป ห้าพัน บาท และก็กลุ่มเกษตรกรครอบครัวละ ห้าพัน บาทสามเดือนเช่นกันครับ กลุ่มที่สามที่ผมบอกคือแรงงานในระบบเนี่ยกลุ่มนี้โดนทอดทิ้ง ไม่ได้อะไรเลยจากการเยียวยาพี่น้องแรงงานในระบบสังคมก็เดือดร้อนไม่แพ้กันครับ เดี๋ยวมาดูนะผมจะให้รายละเอียดให้พี่น้องได้เห็นกัน นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการทั้งนี้เพราะพี่แน่พี่น้องในแรงงานระบบมีทั้งหมด สิบสองล้าน นอกจากพี่น้องจะไม่ได้รับชดเชยใดๆจากรัฐบาล ในช่วงวิกฤต รัฐก็มีการออกประกาศมาซ้ำเติมจากประกาศกฎกระทรวงของแรงงาน ด้วยเหตุสุดวิสัยจากเดิม หยุดงานชั่วคราว นายจ้างก็ใช้ในส่วนของพรบ คุ้มครองแรงงาน มาตรา เจ็ดสิบห้า นั่นก็คือจ่ายที่เงินเดือนของพนักงาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ประกาศฉบับนี้ ประกาศออกมา ปิดกิจการด้วยเหตุสุดวิสัยปลดล็อกสามารถที่จะเข้าไปใช้เงินการว่างงานจากประกันสังคมกรณีว่างงาน ยิ่งเท่ากับสนับสนุนให้นายจ้างประกาศปิดโรงงานมากขึ้น แถมลูกจ้างอย่างพวกผมได้เงินน้อยลงเพราะไปรับที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเพดานประกันสังคม รัฐเองก็ไม่เคยที่จะมีเงินค้ำประกันในการดำเนินการครั้งนี้ แต่ก็ออกคำสั่ง นำเงินของกองทุนประกันสังคมออกไปใช้ รวมทั้งเงินที่จะต้องสมทบประกันสังคมที่ค้างอยู่อีก เก้าหมื่น กว่าล้านเนี่ยกองทุนว่างงานปัจจุบันนี้มีอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท ถ้ามีการจ่ายลักษณะอย่างนี้สามเดือน ก็จะจ่ายได้อยู่ประมาณหกล้านกว่าคนเท่านั้น ตัวเลขจากสภาหอการค้านะครับ จะมีคนตกงานเจ็ดล้าน สูงสุดเกือบสิบล้านเพราะท่านสมาชิกในห้องนี้ก็พูดกันหลายคนแล้วว่าตัวเลขจะสูงจริงๆถ้าเป็นแบบนี้จะทำให้กองทุนว่างงานนั่นก็คือกองทุนของประกันสังคมจะมีความมั่นคงได้ยังไง เพราะกองทุนนี้ตั้งมาด้วยเจตนารมณ์ ในการที่ดูแลพี่น้องผู้ใช้แรงงานในยามปกติที่ตกงานจะได้รับเงินก้อนนี้เพื่อประทังชีวิตและหางานใหม่ทำนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ผมจะให้ดูสภาพความเป็นจริงสักนิดนึงนะครับของพี่น้องที่ทำงานเพื่อนผมเอง ชื่อดวงพรครับทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมเป็นพนักงานรายวัน ได้รับค่าจ้างอยู่ที่สามร้อยยี่สิบห้าบาท มีเงินพิเศษยี่สิบบาท ค่าข้าวสี่สิบบาท ค่าทำงานล่วงเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาท ในการทำงานปกตินะครับ ก็จะยี่สิบหกวันต่อเดือนก็จะมีค่าจ้างอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับดังนั้นแล้วคำนวณแล้วเนี่ย รายได้ต่อวันก็จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาท อย่างที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวดูสถานการณ์นะครับท่านประธาน แรงงานอยู่ด้วยเพราะโอทีด้วยเงินพิเศษค่ากะค่าข้าว วันหนึ่งทำงานสิบสองชั่วโมงอย่างที่บอกไปแล้วมาดูต่อไปนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในต้นปีห้าสามเดือนมกราคม ดวงพรเพื่อนผมเนี่ยนะครับ ทำงานอยู่ที่ท่านทราบดีเศรษฐกิจเริ่มตกชะลอตัวตั้งแต่ปลายปีหกสองติดต่อกันโควิดมาเริ่มระบาด หลายโรงงานเริ่มลดการผลิตไม่มีโอทีทำ เงินก็จะหายไปประมาณเดือนละ สามพัน บาทจะเหลือรายรับอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสิบ บาท เดือนกุมภาพันธ์ดวงพร เพื่อนผมพี่น้องผู้ใช้แรงงานทำงานในสถานการณ์โควิดระบาด ในประเทศจีนและอีกหลายๆประเทศเศรษฐกิจก็ยิ่งแย่ลงไปอีกคราวนี้นะครับโรงงาน หลายแห่งเริ่ม ลดชั่วโมงการทำงาน เหลือวันทำงานต่อเดือน ยี่สิบวัน ก็จะได้รับเงินเดือนอยู่เพียง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท นะครับฟังตามให้ดีนะครับนี่คือความเจ็บปวดของพี่น้องผู้ใช้แรงงาน มีนาคม ดวงพร สถานการณ์เริ่มเลวร้ายหนักเข้าไปอีกมียอดการผลิตที่ไม่มีออเดอร์จากต่างประเทศ มีโรงงานหยุดงานชั่วคราว โดยที่ผมบอกไปแล้วกฎหมายคุ้มครองแรงงานจ่ายอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนของดวงพรและพี่น้องผู้ใช้แรงงาน เดือนนี้ คุณดวงพรได้รับเงิน หกพัน สามร้อยสามสิบเจ็ด บาท ครับมาดูกันต่อไป เดือนเมษา เดือนที่กระทรวงแรงงานออกกฎมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษา ทำให้ดวงพร ถูกนายจ้างบอกไปรับเงินจากกองทุนประกันสังคมที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เพดาน ค่าจ้างตามระบบประกันสังคม ดวงพรได้รับเงินในเดือนนั้น ห้าร้อย ขออภัยครับ ห้าพันสองร้อยสามสิบเก้า บาท นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและเดือนนี้เดือนพฤษภาก็เป็นเช่นกัน ตามผมนะครับ มิถุนากับกรกฎาดวงพร จะต้องเจออะไรอีกครับ หลังจากนี้ครับท่านประธานเดือนมิถุนากรกฎาเป็นต้นไป เมื่อรัฐ คลายล็อกในเรื่องของ วิกฤตโควิด เหตุของสุดวิสัยก็อาจจะไม่มีอีกต่อไป สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับดวงพร และพี่น้องผู้ใช้แรงงาน หนึ่งถูกเลิกจ้าง สอง ถูกบังคับให้ลาออกและตอนนี้มีจำนวนมากมายที่มีเรื่องส่งมาถึงผมในฐานะประธานกรรมาธิการการแรงงาน และก็ต้องโดนอีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดว่ามีงานทำ ในช่วงของเดือน มิถุนากรกฎาคมออเดอร์ก็น้อยอยู่ที่บอกนะครับวันทำงานก็จะน้อยลงสัปดาห์หนึ่งจะทำงานอยู่สองวันสามวันหรือหนึ่งเดือนหนึ่งก็จะตกอยู่ที่ประมาณไม่เกินสิบสองวัน สิ่งที่ได้รับก็คือ สี่พันหกร้อยยี่สิบ บาทต่ำกว่าระบบเยียวยา เราไม่ทิ้งกันอีกนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ของชีวิตพี่น้องกรรมกรอย่างพวกผม และมีประเด็นอีกนะครับค่าจ้างค้างจ่ายที่ยังไม่ได้รับจากนายจ้าง มากกว่าหนึ่งเดือนที่ค้างอยู่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อสักครู่ท่านนายกบอกว่า เรามีหนี้เหมือนกันไม่เหมือนกันครับเพราะว่าดวงบอลไปกู้หนี้ นอกระบบเพื่อมาประทังชีวิต ต้นทุนทางสังคมต่างกันโดยสิ้นเชิง กับคนสามสิบเจ็ดล้านกับอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีความร่ำรวย พี่น้องครับที่ผมเล่าถึงไปแล้วนะครับท่านประธานว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของมุมรายรับที่เกิดขึ้นไล่เรียงกันมา ขออนุญาตนำเสนอเรื่องของรายจ่ายที่เกิดขึ้นจริง กับพี่น้องแรงงานอย่างพวกผม หนึ่งคนต้องใช้ดำรงชีวิต อย่างต่ำกินข้าวแกง เดินดินกินข้าวแกงครับ วันละสามมื้อมื้อละสามสิบบาทเดือนหนึ่งก็อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทกินแบบประหยัดข้าวราดแกง ส้มตำข้าวเหนียวก็ต้องเลือกเอานะครับว่าจะกินอย่างใดอย่างหนึ่งในส่วนของสามสิบบาท หรือแม้กระทั่งซื้อข้าวหนึ่งถุงแกงถุงเพื่อกินยังชีพให้ได้หนึ่งวัน นึ่งข้าวเหนียว ไปหาซื้อส้มตำสักยี่สิบบาทประทังชีวิต ไม่ได้กินดีไม่กินพิซซ่า ไม่ได้กินอาหารหรูเราก็อยู่ได้ ด้วยการประทังชีวิตแบบนี้ครับ สำหรับชีวิตในการเดินทางไปทำงาน บ้านอยู่ในซอยห้องเช่าอยู่ในซอยลึกนั่งมอเตอร์ไซค์วินออกไป มีค่าใช้จ่ายสิบบาทไปนั่งรถเมล์นั่งสองแถวรวมๆแล้วไปกลับเนี่ยก็สี่สิบบาทเดือนก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบบาท ค่าเช่าห้อง ค่าน้ำค่าไฟ เดือนหนึ่งตกอยู่ราวประมาณ สามพัน บาทบ้านที่อยู่ในซอยลึกๆเพราะว่า ค่าเช่าจะถูก ขนาดห้องสามเมตรคูณหกเมตรเป็นห้องที่ไม่มีอากาศถ่ายเทผนังปูนมีความร้อนมาก ทำงานกะครับ ออกมานอนกลางวัน ต้องใช้ผ้าเช็ดตัวชุบน้ำบิดให้หมาดๆแล้วนอนบนผ้าเช็ดตัวเปิดพัดลมเพื่อให้นอนหลับ แล้วก็ไปทำงานกลางคืน นี่คือความขมขื่นความเจ็บปวดของพี่น้อง ส่วนใหญ่ของประเทศนี้เป็นอย่างนี้ สำหรับรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารค่าโทรศัพท์ก็มีความจำเป็นเดือนหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพื่อจะติดต่อกับเพื่อนฝูงและก็ที่ทำงานจะได้ทราบเรื่องของความเคลื่อนไหว ค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งค่าใช้จ่ายจิปาถะสบู่ยาสีฟันผงซักฟอก ต้องซื้อแบบประหยัดนะครับซื้อเป็นซองซื้อเป็นขวดเล็กๆใช้ให้พอต่อหนึ่งเดือน ปลายเดือนนะครับบีบรีดซองยาสีฟัน หรือแม้กระทั่งยาสระผมต้องเอาน้ำมาเขย่าเพื่อสระ ความขมขื่นอย่างนี้เกิดขึ้นรายจ่ายของเราที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ตกราวอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งหมดนี้ยังไม่รวมภาระอื่นๆที่เรา จะต้องดูแลบุพการีพ่อแม่ หรือจะต้องมีลูกเลี้ยงลูกส่งลูกเรียนอีก นี่คือความเป็นจริง สำหรับชีวิตของคนทำงานที่เกิดขึ้นท่านประธานครับ เห็นไหมล่ะครับฝนตกไม่ทั่วฟ้าเป็นยังไงครับ การเยียวยา คนกลุ่มนี้ไม่ได้รับอะไรเลย สักบาทเดียว สักบาทเดียวเลยนะครับที่ไม่ได้ เพราะไปใช้เงินประกันสังคมก็คือเงินของพวกผมเองที่สมทบนายจ้างสมทบเข้าไป มันคือความเจ็บปวดที่สุดนี่คือคนส่วนใหญ่ของประเทศ สามสิบเจ็ดล้านผมย้ำ ท่านประธานครับถ้ารัฐบาลท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานทำได้เท่านี้ คงต้องให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานไปบริหารจัดการเองจะได้แก้ปัญหาได้ถูกจุด และความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างเรียนผ่านไปท่านประธานถึงท่าน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี มีเพื่อนแนะนำผมนะครับ ต้องขออภัยเอ่ยนามนะครับให้เหมือนกับครูมานิตที่เคยเป็นครูแล้วก็ ชื่อครูมานิตให้ผมเป็นชื่อแรงงานสุเทพ เขาจะได้จำว่าเป็นแรงงานจะไม่ได้ซ้ำชื่อกับคนอื่นนะครับ ผมขอสรุปอย่างนี้นะครับ ถึงปัญหาทั้งหมด ที่พูดให้ฟังนี้ เราต้องการให้รัฐแก้ปัญหาให้กับเราด้วยมาตรการที่เราจะมีการนำเสนอ ด้วยเป็นระบบเพื่อที่จะได้รับการดูแล จาก ภาครัฐด้วยงบประมาณที่รัฐบาลบอกว่าทำไม่ได้แต่พรรคก้าวไกลเราเสนอเราคิดว่าระบบนี้ทำได้ นั่นก็คือ งบประมาณ ห้าแสน บาทให้กับ พี่น้องประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปในอัตรา สามพัน บาท สิบแปด ปีขึ้นไป สามพัน บาททั่วหน้า สาม เดือน สิบแปด ปีลงมา หนึ่งพัน บาท สาม เดือน ก็คือถ้ารัฐบาลใช้มาตรการนี้ต้องปิดผลกระทบทุกอย่าง ไม่ต้องมีการพิสูจน์สิทธิ์ไม่ต้องมีการนะครับไปตรวจสอบต่างๆและล่าช้าไม่ทันการ ถ้าเปรียบเหมือนเกี่ยวกับเรื่องของการตัดปัญหาความล่าช้า การตกหล่นความเสี่ยงที่จะต้องไปเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆเพื่อเป็นหลักประกันให้ประชาชนทุกคนสามารถดำรงชีพได้อยู่เหนือขีดค่าความยากจน แม้ต้องใช้งบประมาณมากแต่ก็มีความจำเป็น ข้อเสนอที่สอง เป็นการสนับสนุนสถานประกอบการในงบประมาณ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทให้กับสถานประกอบการในการที่จะรักษาการจ้างงาน อุดหนุนการจ้างงานในระบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ห้าพัน บาท สาม เดือนเพราะลูกจ้างที่มีเงินไม่เกิน สามหมื่น บาท เพื่อให้สภาพการจ้างยังคงอยู่ ไม่ต้องรอตกงานแล้วค่อยมาควักเงินจากประกันสังคมซึ่งก็ไม่ถูกต้องอย่างที่ผมเรียนให้ทราบไปแล้ว รัฐบาลช่วยสมทบ ในส่วนของ ดูแลนายจ้างที่จะต้องดำเนินธุรกิจเหล่านี้ ให้สามารถประคองผ่านไปได้ในสามเดือน ประชาชนจะกลับมีความมั่นใจและเชื่อมั่น จะให้ความร่วมมือ ในการที่จะล็อกดาวน์ก็ดีในการที่จะให้ความร่วมมือต่างๆก็ดี นี่แหละครับที่เรียกว่าความมั่นคงที่แท้จริงไม่ใช่ประกาศพรกฉุกเฉินแล้วก็ บอกว่าความมั่นคง สุดท้ายวิกฤตโควิดในครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า การจัดสวัสดิการ ที่ไม่ทั่วหน้าทำให้ประชาชนมีความเดือดร้อน จึงเป็นหลักประกันต่อไปไม่ได้ต่อไปแล้วครับ ฉะนั้นผมอยากให้รัฐบาลทบทวนการเยียวยาที่ผ่านมาอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะพิจารณาเงินกู้นำไปใช้ ช่วยเหลือประชาชนทั้งประเทศเพื่อการดำรงชีวิต ความศักดิ์ศรีของเป็นมนุษย์ ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ประกอบการ ที่รัฐบาลต้องเข้าไปช่วยอุดหนุน สุดท้ายนี้มีความมั่นคง ให้ความร่วมมือในการปิดเมืองของรัฐ และก็แบ่งเบาภาระสำหรับสาธารณสุข รัฐสวัสดิการทั่วหน้า มวลประชาเป็นสุข หมดทุกข์ทั่วแผ่นดินขอบคุณมากครับสวัสดีครับ